เชื่อมเสียงครับผมโอเคครับผม
ปิดไมค์ด้วยครับ
เอาล่ะครับผมตาแรกมาผมได้เป็นฆาตกรเลยอะครับผมนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยผมเจอศพ ตรงนี้มีศพคนตายอยู่ดูดิกำลังถูกอีกากิน อีกามันกำลังกินพี่ไม้ อีกามันกำลังกินอยู่ อีกามันกำลังกินศพผมเห็นมันมีซี่โครงเห็นไหมแล้วมันมีเลือดที่เปื้อนนอง มันแบบน่ากลัวมากๆใช่ไหมพี่ไม้ มันน่ากลัวจริงๆผมก็หยุดเวลาเลยละกันหยุดเวลาเลยละกันจังหวะนี้ผมไม่สามารถที่จะขยับได้ ผมก็ต้องรอก่อน ผมก็ต้องรอก่อน เอาล่ะผมได้เป็นฆาตกรแต่ผมจะเป็นฆาตกรที่เนียนที่สุดในยุคนี้ นะครับไม่ว่าใครจะว่ายังไง ผมก็ยังเล่นให้เนียนที่สุดได้ ผมจะขยับได้ยัง อ่ะ โอเค โอ้กว่าจะขยับได้นะ ดูดิอีกา ตรงนี้มียานแตกให้ผมยืนบนยานแตกว่ะพี่ไม้ดูดิ ผมแบบใช้วิชาตัวเบา ยืนบนยานแตก เอาล่ะครับผม เอาล่ะครับผม ผมต้องทำยังไงดีวะ ปิดไฟหน่อยแล้วกัน เฮ้ยตอนนี้มีคนอันนี้เหรอ มีคนหยุดเวลาเหรอ ชิบหายแล้ววะผมว่าผมต้องต้องฆ่าแล้ววะ ผมว่าผมซวยแล้ววะผมว่าผมซวยแล้ววะเมื่อกี้จุ๊บแจงน่าจะอันเนี้ยน่าจะกดหยุดเวลา ผมว่าผมซวยแล้ววะ ผมต้องตามพี่ชาโมคุงไปวะ หรือว่าพี่แป้งดีวะ ยังไงดีวะเนี่ย ผมเล่นยังไงดีวะเนี่ย ผมเล่นไม่ออกอ่ะผมเล่นไม่เป็น ผมควรจะเล่นยังไง เอาปะล่ะจุ๊บแจงฆ่าเลยปะล่ะ double kill เลยปะล่ะ double kill เลยปะล่ะ ยังไงดีวะเนี่ย I don't know โหดูดิดูฉากตรงนี้ดิมันน่ากลัวมากครับน้องๆ โหผมแบบวิ่งเล่นอะ ผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ววะคุณผู้ชมอะ ปึ๊บเอาละได้เวลาออกล่า ได้เวลาออกล่าครับผม ได้เวลาออกล่าครับผม ไม่ได้วะไม่ได้วะเอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาละครับผม โอเคจากนั้นก็ sabotage ครับผม sabotage ให้มาทางนี้ครับผม เฮ้ยยะ
เออ
ตรงไหนอ่ะ
แต่หัววันเลยล่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
คืองี้ผมอยู่ทางรูปตัววายกลับหัว
ครับ
ครับ
ตอนแรกผมผมจำได้ทุกคนที่อยู่ด้านบน
อ่า
แล้วผมวิ่งลงไปแล้วมันก็มีการฟรีซเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ครับพี่ใช่ครับ
ใช่ครับผมวิ่งพอหายฟรีซเสร็จผมวิ่งกลับมาทางตัววายผมสวนกับอีวานนาจาแล้วก็เจอสองศพนอนเคียงคู่กันเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่เห็นเจอใครเลยนะผมแค่เจอชาโม่สวนมาเฉย แต่ข้างบนมีจุ๊บแจงมีคนใส่หน้ากากสองคนอยู่ข้างบน
ไม่ใช่ผม
ตอนแรกอะก่อนผมลงมาอีอีวากับจูบีอยู่ห้องขวาเหมือนกันและศพก็อยู่ห้องขวาตรงนั้น อันนี้หมายถึงที่ผมเห็นนะ อันนี้แฟกแฟกก่อนนะ
ใครอยู่ที่ไหนบ้างคะตอนฟี
ตอนฟีพี่อยู่ตรงตรงตรงพี่อยู่ตรงกลางตัววายเลยครับผม
ผม
กำลังลงมา
ผมวิ่งลงมาตรงห้องสแกนครับผมผมมีสแกน
ต้นไม้ยังยังทำ quest ไม่เสร็จเลยอะแล้วมัน
ผมกำลังประทับมือกับป๊อปน่ารักซึ่งอยู่กันแค่สองคนเท่านั้น
ใช่
หนูว่ามันต้องมีคนโกหกแล้วล่ะทุกคน
เอ้ยไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
แล้วส้มมณีวีวีอยู่ตรงไหนครับนั่นน่ะ
หนูแม่ฉลาดมากเพราะว่าหนูอ่ะยิงจรวดอยู่แล้วหนูเห็นท่อในห้องสแกนมันเปิดค่ะ
อ่าแล้วใคร
แล้วใครสแกนอยู่
แล้วหนูจะรู้ได้ไงหนูเลยถามว่าใคร
เอ้าแล้วคุณคุณบอกคุณฉลาดแล้วคุณไม่รู้
ผมสงสัยอีวากับจูบีอ่ะเพราะตำแหน่งตำแหน่งมันเหมือนใช่อ่ะ
ห้องต้นไม้อยู่เลยพี่เดี๋ยววิ่งมาดูแจงทำ quest ก็ได้มา
ผมก็เลยลงมาทำ quest ตรงสายไฟตรงหน้าห้องเก็บของอ่ะก็เลยลงมา
ยังไงดีครับสองศพนะ
ก็เห็นจุ๊บแจงอยู่ข้างบนไงก็แล้วก็คนใส่หน้ากาก
ว่าพี่เจอยู่ห้องนั้นเหรอ
ไม่ผมยังวิ่งไปไม่ถึง
เอ้า
เอาผมจริงเอาผมจริงเหรอผมเป็น crewmate จริงๆนะเนี่ย
เอ้ยผม skip นะ ผมผมเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ฆ่า
คุณเอาดีโอออกจากนี่ได้ไง
เฮ้ย
เอาละ
ปิดไม้ด้วยปิดไม้
เฮ้ย ผมว่าปางรู้มากว่ะครับน้องๆผมว่าปางรู้มาก เอาละ มันได้เวลาละที่เราต้องมาแก้ ที่เราต้องมาแก้อันนี้ ผมเป็นคนดีมากๆผมบอกเลยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ไม่เกือบไปแล้วอะ โอ้โหเป็นรูปนิ้วโป้งอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้ผมกำลังรอผู้บริสุทธิ์นะฮะ มาช่วยผมประทับมืออยู่นะครับผม ผู้บริสุทธิ์พี่บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์พี่บริสุทธิ์พี่บริสุทธิ์นะ พี่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะ เอาละเราจะฆ่าส้มมณีวีวีไหมแต่เมื่อกี้พี่ชาโม่เขาเห็นไง เขาเห็นว่าอยู่แถวเนี้ยผมก็เลยแบบยังไม่อยากที่จะทำอะไรสักอย่าง แล้วพี่ชาโม่ยังไงพี่ป๊อปก็ไปก่อนเลยละกันพี่ป๊อปก็ไปก่อนเลยละกัน นะครับผมพี่ป๊อปครับ โอเค โอเคแล้วมันยังไง ปิดไฟไหมปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยผมกำลังจะเปิดไฟเลย
ยังไงวะเนี่ยปาง
หนูรู้สึกว่า เป็นผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาลงมาข้างล่างคนเดียว
ไม่แต่พี่ลงมาตอนแรกมันยังไม่มีไม่มีศพเลยนะ
แต่พี่โดดท่อเพิ่งโดดท่อไปไม่ใช่หรอ
ไม่พี่ไม่ได้โดดท่อเลยพี่อยู่ตรงท่อเลย
เอ้ย
แต่ว่าท่อมันเปิดนะทุกคน
คือเมื่อกี้มีชาโมคุงกับสมมณีเดินลงไปใช่ไหมจากห้องตืด
คือพี่อะวิ่งออกไปก่อน
อ่า
ๆอ่า
ห้องฟู่ห้องฟู่
ห้องฟงห้องฟูคุณเดินด้วยกันสองคนตลอดป่ะ
ตลอดดีเมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกันตลอดนะพี่
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ตลอดแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ตลอด
อันนี้เจอศพใครอ่ะพี่
คือเดี๋ยวก่อน
เจอป๊อป
เอาเอาจริงๆอ่ะ ตอนที่ไฟดับแล้วลงไปอ่ะ เจอ่ะเป็นคนที่ออกจากห้องฟู่ไป
ผมออกไปตั้งนานแล้วพี่
ไม่อันนี้แจงขอพูดก่อนคือแจงอะวิ่งออกมาแล้วพอมีไฟดับจะวิ่งขึ้นมาเปิดไฟแจงไม่รู้ว่าท่อมุดขึ้นมาหรืออะไรยังไงไม่รู้เพราะแจงไม่เห็นจริงๆ
ออกตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะตายสอง
แจงวิ่งออกมาเลย
ตายสอง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งอีวาอีวาถูกถูกถูกเตะไง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อีวาถูกโหวตอันนี้ป๊อปจะป๊อปน่ารัก
ถูกโหวตถูกโหวต
อ๋อ
ใช่
ผมก็นึกว่า double kill
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่า ไม่รู้อ่ะ แต่เมื่อกี้จากทางที่ไปอ่ะก็คือ อ่ะที่ผมเห็นน่ะก็คือผมมาอยู่กับปางในห้องฟู่แล้วขึ้นไปข้างบนเจอไม้แต่ตอนก่อนผมขึ้นไปข้างบนอ่ะคือเจเดินออกไปข้างล่าง
อ่าฮะ
แล้วพอผมเจอไม้ไฟดับใช่ไหมผมกับปางก็ลงมาแล้วไม้ไม่ได้ตามลงมาในห้องฟู่
ใช่ผมทำสายไฟอยู่
แต่ผมอ่ะไม่เห็นจุ๊บแจงเลย
ผมกำลังจะต่อไฟเลยเมื่อกี้
ไอห้องเมื่อกี้แจงอยู่ตรงห้องที่มันมี sabotage แล้วแจงก็ทำ quest ในห้องนั้นเลยแล้วแจงก็วิ่งออกมา
อ่ะสิบห้าวิสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
หนูว่าพี่แจง
คือ ไม่ไม่พี่ไม่ได้เป็นปางชัวร์ๆพี่ไม่ได้เป็น
ยังไงดีครับ
เฮ้ยผมลองเชื่อปางดู
เฮ้ยแจงไม่ได้เป็นพี่
ผม skip เพื่อความสบายใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แสดงว่ามีฆาตกรอยู่สองคนเหรอ
เฮ้ย
ไม่ผมไม่รู้อ่ะ
พี่กิตไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่ดิ
เฮ้ยแล้วใครไปโหวตไอ้ปาง
ใช่เปล่าใช่ดิ
ชิบหายแล้วไง จังหวะนี้ ครับผม เอาล่ะครับผมจังหวะนี้ฮะ ก็ต้องมาเปิดไฟเลยละกัน โหแล้วอยู่กันเป็นกระจุกคือ double kill นี่คือจบเกมแล้วนะคือชนะเลยนะเอาจริง ยังไง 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 ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจริงเลยยังไงดียังไงดีจุ๊บแจง คิดเหมือนกันไหม
ฮ่าฮ่า
เป็นอะไรอ่ะพี่ไม้ คือไม่
เชื่อผมแต่แรกไหมล่ะ
มันลงมาสองคนแต่พี่ไม้ไม่สนใจเลยคืออะไรอ่ะ
โอเคฮะ ได้ครับผมโอเคครับผมได้ครับ โอเคครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมได้เป็นกับโอปป้าทัชจีเพื่อนรักผมป่ะเฮ้ย Are you kidding me dude Are you kidding me dude โอ้โหผมได้เป็นกับโอปป้าทัชชีเพื่อนรักผมนะครับผม โอเคครับ ผมว่านะ ผมอยากที่จะ ผมอยากที่จะ ปาดไปก่อนเลยครับผมศพหนึ่งครับผมศพหนึ่งศพหนึ่งแบบว่าจึงหนับ จึงหนับเลยจึงหนับเลย จึงหนับเลย โอเคครับผม ปิดประตูใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า แก้ยังไงครับเนี่ย แก้ยังไงครับเนี่ยโอเคครับผม วิ่งมาด้วยกันครับ
เอ้า
หน้าสัญญาณชีพจรเลยครับ
เฮ้ย
ตรงไหน
หน้าสัญญาณชีพจร
เฮ้ยใครบังอาจทำจุ๊บแจง
ไม่มีการหยุดเวลาเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้นี้
ขอพูดก่อนนะครับ
ครับ
ผมเห็นซีบิงกับปรอบนาแรกไปทางขวาครับสองคน
อ้าวคู่รักฆาตกร
มันมันค่อนข้างอ้อมมายาวนานมากแสดงว่าพวกเราสามคนคือเป็นคนบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
ผมไปทางซ้ายนะเมื่อกี้ตอนที่ sabotage ผมไปทางซ้าย
เมื่อกี้ทางซ้ายกันเยอะอยู่นะ
ใช่แต่มีซีบิงกับ
ได้ค่ะ
แต่
ว่าคุณต้องคิดนะครับว่าการที่ผมจะอ้อมจากห้องไอ้ที่มันเป็นแบบส้วมเนี่ยลงมาเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานมากนะครับ
มันมีท่อนะครับ
แต่ผมมุดไม่ได้
ใช่มันมีท่อมันมุดได้
เมื่อกี้ตอน
พี่แป้งลองเอาตัวเข้าไปดู
พี่ชาโม่ไปทำจรวดนะครับพอเสร็จผมเดินมานะครับผมเดินมาไอ้ตรงที่เป็นกล้องส่องนะครับ
แล้วยังไงพี่
เจอพ็อปน่ารักครับผมแล้วผมก็เดินอ้อมกลับมาเพื่อดูชีพจรแล้วผมก็เจอศพจุ๊บแจงผมจะเวลาไหนไปฆ่าเหรอ
เฮ้ย self-report หรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยว
คุณมือ
เดี๋ยวฟัง
ครับ
ฟังก่อนฟังก่อน
ไม่มีครับผม
ฟังก่อนพวกคุณดูหนังเยอะไปป่ะว่าแบบลงมาจากท่อแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ฆ่าแล้วก็มุดท่อคือยังไงไม่ไม่ใช่นินจาเนย
นินจานาโดโดคุง
คุณพูดจาอย่างงี้ มีพิรุธยังไงไม่รู้อะ
พี่โมอยู่ไหนพี่
มันมี
ผม skip ก่อนเลย
เฮ้ยคุณโหวตใคร
มันมีสองมันมีสองประเด็นนะคือ
พี่โมรีบ skip เกิน
โอป้าพูดหรือโอป้าแม่งเป็นฆาตกร
จะไม่ report อะไรอีกแล้ว
แป๊บนึงแล้วโอป้าจะรู้ได้ยังไง
ขอถามได้ดิ
ตอนแรกผม
ไอ้นี่ยังฟีดยัง
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีการกด
โคตรน่าเศร้าจริงๆโคตรน่าเศร้าเลยอ่ะ
มันเขายังไม่ถึงหกสิบวิเลยยังไม่ถึงหกสิบวิเลย
ไม่แต่เมื่อกี้มาตรง sabotage กันเต็มเลยนะมีแค่ซีบิงกับป๊อปนาแร็กซ์ไปทางขวา
skip ก่อนละ
คิดว่าศพจุ๊บแจงอาจจะตายมานานแล้ว
เฮ้ยอย่าทำพี่กิจผม
เฮ้ยตะกี้ก็เหรอ
มีคนจิ้ม
ใครมันนัววะ
กิจนะ
กิจโดนสองรอบนะ
ไอ้ว่าผมอีกแล้ว
โอป้านะพี่จะจับตาดูคอยดู
โอเคครับผม เราจะเล่นยังไงดี บอกเลยว่าเล่นไม่ง่ายนะ อ่ะ บางทีมันก็เล่นไม่ง่ายว่ะ อย่า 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 โอเค ผมว่านะ คือตอนเนี้ยน่าจะถูกหยุดเวลาอยู่แบบไม่ได้ไกลไม่ได้กระดิกอะปิดไฟเลยละกันนะฮะ ปิดไฟห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ปิดไฟแต่ประตูเปิดนี้เปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อนเราเนียนไว้ก่อน โอเคครับผม โอเคครับผม จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับผม จังหวะนี้ครับผม โหเยอะจัด เยอะจัด กลัวครับผมกลัวครับผม ปิดประตูอีกรอบหนึ่งครับผมขังครับ ขังอีกรอบครับผม โอป้าโอป้ามันเป็นวะน่ะ ผู้ชม ปังปังไปกันเถอะไปกันเถอะปัง โอเคครับ ยังไงดีครับผม โอเคผมว่าผมอาจผมอยากเล่นท่ายากว่ะ อืมไม่ได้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  เขาอยู่ไหนกันวะเนี่ย รอเลยละกัน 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 วิ่งจำเอ้า จำเอ้าจำเอ้าจำเอ้า แล้วก็หยุดเวลาอีกรอบนะ หยุดเวลาอีกรอบดีกว่าหยุดเวลาอีกรอบเลย โอเคครับผม หยุดเวลาอีกรอบแล้วจังหวะนี้ ปิดประตูครับ ทำลายหลักฐาน ทำลายหลักฐานทั้งหมด โอเคฮะ โหเนียนปะ เนียนปะ โอ้โหดู timing แบบเป๊ะจัด timing แบบเป๊ะจัด พี่แป้ง พี่แป้งครับ พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง พี่แป้งตาย ผมวิ่งมาแล้ว โอเคครับผม
บ้า บ้า บ้า
เฮ้ย
ตายสามเลย
What happened
ไปตายเจอไหนอ่ะ
พี่กิตอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนี่ เจอที่อยู่ที่ไหนกันบ้างคะ
ผมอยู่ตรงกำลังจะขึ้นไปเขาเสาทางซ้ายกำลังจะถึง
ผมอยู่ตรงกลางครับไอ้ตรงที่มันมีห้อง แดงๆอ่ะ เล็ก
แล้วพี่ป๊อปอ่ะพี่นอกจากอยู่บ้านแล้วพี่อยู่ในอยู่ตรงไหนของแมป
อ่าพี่อยู่ตรงไอ้ที่มันแปะที่มันตาที่มันแปะซาโบทาดอ่ะ
พี่แปะพี่แปะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ขวา
โอเคผมกำลังจะวิ่งไปทางซ้าย
โอ้โห
ๆสงสัยพี่
ปังนะ
สงสัยพี่ป๊อปครับคุณมีสิทธิ์อะไรสงสัยพี่ป๊อป
เออนั่นน่ะดิ
พี่โกรธจนเส้นเลือดขึ้นนะจริงๆปัง
พยาบาลน่ะทุกคนทุกคนใจเย็นๆดิปางจะบอกให้ว่าปางอยู่กับพี่กิตตลอดเวลาทั้งตอนฟีดแรกและฟีดสองแล้วเราอยู่ในห้องฟู่พอมันมีสัญญาณ sabotage ขึ้นอ่ะปางก็รีบวิ่งขึ้นมาสวนขึ้นมาทางห้องพยาบาลแล้วปางเจออยู่ตรง ห้องพยาบาล ตรงข้างๆห้องพยาบาลอ่ะ
อ่า
พี่ป๊อปอยู่ตรงไหนนะ
นะ
พี่ป๊อปอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงเสาขวาไง
เสาขวาแล้วศพอยู่ตรงไหนนะ
ศพอยู่ตรงแถวแถวห้องพยาบาลอ่ะ
แล้วก่อนนั้นรอบนี้ตายสามคนเลยนะ
แต่อยู่ใกล้
เออตายสาม
เนี่ย
เห็นคือห้องพยาบาลอยู่ไหนวะ
โอ้ไม่รู้
แต่พี่ป๊อปอยู่ใกล้นะพี่ป๊อปอยู่ใกล้นะ
เจเจต้องการจะโบยพี่ใช่ไหม
ไม่ผมแค่บอกว่าพี่อยู่ใกล้เฉยๆผมไม่สงสัยพี่นะ
ไม่แต่ผมว่าป๊อปอาจจะไม่เป็นนะพี่ป๊อปเขา หน้าตาเขาดูใส่ซื่อมากเลยอ่ะเขาใส่แว่น
โอป้าหรือว่ามึงเป็นวะ
แต่ให้ตายยังไงพี่กิต
อะไรวะผมว่าพี่ป๊อปอาจจะไม่ใช่ก็ได้
แล้วโหวตแล้วโหวตแล้ว
โอเคนัวเลยละกันไม่รู้อ่ะ
นัวนัวนี่นัว
ผม skip อ่ะผมบอกแค่นี้ผม skip อ่ะ
skip อะไรมันไม่มีคน skip ไอ้บ้า
โอ้ปังปังพูดมาอย่างนี้ทุกคนก็กดโหวตหมดอยู่แล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย เย้ Let's go man Let's go
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอพูดอะไรให้ฟังฟังอย่างหนึ่งคือถ้าปางอ่ะเจอศพอยู่ที่ห้องไอไอห้องพยาบาลอ่ะพี่ป๊อปถ้าเขาฆ่าจริงๆเขาคงไม่บอกหรอกว่าเขาอยู่ใกล้อ่ะ
พี่ป๊อปเนียนไงพี่ป๊อปทำเป็นใส่ซื่อ
ปังพูดตรง
โอ้เอ้ยปาง
สมองบวมเหมือนพี่ไม้อีกแล้ว
โอป้าแท็กมือได้โอป้า
ปางต้องมาใส่ดอกไม้ผมแล้ว
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
คือคือพี่
ปวด หัวเลยอ่ะปวดหัวกับคดีครั้งนี้
ป้าเพื่อนรักว่ะ
จริง
เออเพื่อนรักเลยดูอ่ะ
เราดูโอดูโอ
พี่บอกป้านะ ป้ามันไม่น่าจะพูดอย่างนี้ไงทุกทีมันไม่ได้พูดอย่างนี้
โอป้ามึงพูดเยอะเลยนะรอบนี้
Whoa. Yeah. What?